สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิพามื้อเจ้ามากินก้อยงัวอยู่ทง
เปิดพัดลมไล่เลยว่า
ก้อยงัวเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
ตับ พี่น้องกำลังสิซอยซอยแล้วล่ะซอยแล้วล่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้ เรียบร้อยพี่น้องอันนี้เพียได้เพียเพีย เดี๋ยวซอย ตับหวานพี่น้องตับหวาน สิละบรรยากาศน้ำทงไฮทงหน้าพี่น้อง บรรยากาศดีดีมื้อนี้ฝนตก ฝนตก
ตัวกลางอื่น
ฝนตกทางอื่นแต่ว่าทางเฮานี่ข่อยคิดว่าจังได๋มันก็บ่เหลือดอกมื้อแลงถ่ายบรรยากาศเพิ่นเบิ่งแน่น่ะรอบๆให้เพิ่นเบิ่งแหน่
บักหอยบ่
เออนั่นล่ะรอบๆไปซ่าๆเพราะว่าอันกล้องเฮานั่นมันรุ่น
ไปจ้าจ้า
บุกเบิก มันต้องเฮ็ดซ่าๆมันบ่มีมือจับไม้ไม้จับมือ เฮ็ดหันมาซ่าๆมันจังบ่ลายตา ข่อยสิก้อยงัวให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง
รีบือ
มากินก้อยงัวนำข่อยเด้อพี่น้อง ก้อยสิเที่ยงเด้อเดี๋ยวนี้บอกอยู่เดี๋ยวนี้
หอยไปเที่ยงก็แซ่บ
ไม่
ก้อยสิเที่ยงสู่ยายกินสองคน แต่ว่ายายเพิ่นบ่กินดิบข่อยก็สิกินดิบผู้เดียว ผู้ใดบ่กินดิบ ก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้กินดิบจังเบิ่งนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่าให้ข่อยเด้อล่ะอย่าด่าข่อย <laughs> มันเป็นอาหารข่อย อาหารสิงโต เอาคือฝนเล่นเหยาะๆแบบนี้ ว่ามันฝนสิตกบ่พี่น้อง อาหารสิงโตบ่พี่น้อง พูดน่ะเป็ดผัดกินเบิดแล้วบักหมี่ พ่อใหญ่ว่าจะเอาไว้แต่คนกินผัดกินเบิดแล้วเป็ด นะพี่น้องให้เพิ่นเบิ่งโกเป็ดนั่นน่ะเป็ดมันกินบักหมี่อยู่พุ่น และอาหารเป็ดนั่นน่ะพี่น้องบ่เป็นอาหารคนดอก มันหลายบักหมี่อยู่หน้าข่อยน่ะ
มาเป่ากันมากัน โอ้ยแม่มา
หลาย หลายคัก
เบาบ่
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมาไห้มาหน้า ซ้ำนี่ล่ะข่อยก็สิออกมาหากินข้าว <laughs> กินข้าวนำพ่อใหญ่
พอจะดังไฟหรอบ่
อันนี้ฟักมันบ่พอนี่
เออเออช่วยเอามันยังแตกตับมันน่ะ
บ่ตาข่อยซอยแล้วแต่ว่าอัน
เออ ดำๆนะบ่
เออ
เออพวกนี้มันโหด ว่าแต่ถ้าต้นอวยมาทางพี่
อัน30 กีบ
อวยพ่อมันน่าจะอวยอันนั้นมันเรื่องมันที่ อวยขามัน
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว
เอออวยมาทางไพ่นี่ไม่ดูเออ
หมอ หมอข่อยพี่น้องเจ้าจะว่าให้ข่อยเด้อ หมอข่อยอัน
ล้างแล้วล่ะ
สิข่อยล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิคนก้อยก็ที่นี่เดี๋ยวขอยปิดไว้ก่อน
ผมไปลูกชอบ
แม่งว่ามันหลาย
มันขึ้นไปเจียมหม้อแล้ว
มันให้จอข่อยบ่
พ่อเขาห้องบอก
ถือว่าแม่นอยู่บ่
เขาไม่ให้ดอกให้หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว เขาดังไฟใส่อีก
มีให้ได้พี่น้องอยู่นี่ ซอยหอมก่อนพี่น้อง
มันย่านไฟมันย่านควนไฟมันหนีหมด
หอมกระล่างแล้วล่ะ
หอมก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ตรงกระเป๋าเขาเริ่มติดตกเป็นไฟ
พอจะมีน้ำเย็นบ่นี่
แต่น้ำนี่กระบวน
มีอยู่
อ๋อ
นี่พอมาซื้อเมื่อไหร่มันหนาวหาห่อนเพราะมัน
มีบ่เนาะ
อาหารอากาศ
หนาว
นี่เด้
มันเย็นเราเลยบ่
จะมีอยู่บ่
มันเย็นเขาว่าอยู่นี่อยู่แต่ว่ามันเย็นมันบ่เย็น
กระซื้อ
จะซื้อน้ำแข็งมาอยู่บ่
มันซื้อมาอยู่
มาหน้านี่บรรยากาศนี่พี่น้องเอ้ยแต่น้ำเย็นก็บ่ได้กินได้หมู่ข่อยนี่เพราะว่ามันบ่มี
แม่นบ่ เออ ซื้อมาอยู่ ไปตักน้ำมาให้หัวกิน
พ่อกับแม่ข่อยแล้วเจ้าก็อัน
บ่ค่อยไปตักกระดอกค่อยไปตักกระดอกไปหั่นน่ะ
แล้วเจ้าก็บ่อั่นซื้อมากินไหมพี่น้องเพิ่นประหยัดเนาะเอาอย่างง่ายๆซะไปผู้เฒ่าเพิ่นบ่กล้าใส่เงิน
มันสิหมด
มันสิเบิด หมู่ข่อยก็เลยคิดว่ามันเรามีก็เลยบ่ได้พากันซื้อออกมามื้อนี้ เพราะว่าเราว่ามื้อนี้มันอากาศบ่ร้อนเราเลยบ่ซื้อ
หนีนี่เป็ดเออมาบอกมาหลายแต่เมียเด้
ซอยเห็นอันนี้บ่น่ะเห็นอันเพิ่นข่อยซอยหอมบ่
เห็น
พัดตั้งไว้สิสักวัน
เห็นข้าวคั่วหัวหอมเฮาบ่เฮ้ยเอามาให้เฮาแหน่ สิก้อยบักนาวเด้อพี่น้อง
จะท้ายก่อยไปหา
ว่ามันให้อยู่ว่านั่น
ตักมากินนะไปเลย
ให้ว่ากัดข่อยไอ้ไก่ข่อยนะ
นั่น ไม่นั่นแหละคนมาคนนี้คนไม่ให้
อ๋อ
มันจ่อเด้อีป้ามันจ่อหมู่เจ้าอยู่เด้ข่อยคิดว่าแต่ว่าหมู่เจ้าหั่นสิบ่หูมาว่า
มันหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้มันหน่อยแล้วว่าฉีดยาหรือว่า
แล้วกูบ่เคยมาอยู่นี่เด้กูมากูต้องมา
ใส่พ่อเขาขวด
บ่นี่เด้ข้าวคั่วข่อยเอามาอยู่
เมื่อกระป๋องลูกดิ
ยิ้มบ่ข่อยเอามาอยู่เอาตั้งแต่อันเอาพี่ขัวก็ได้
เกลือน้ำแน่
นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮามันเป็นจังซี่เด้เดี๋ยวนี้เจ้าบ่ต้องไปซีเรียสนำข่อยเด้อนี่ล่ะ
รถที่ไหนพอ
อย่าว่าบ่มีเด้อ
ใส่หมดนี่บ่เฮ้ยหอม
ให้บ่ลด
พอ
เพราะว่าสิได้ขัวคือกัน
รถจะมีบ่
นี่ตัว ซื้อกระปุกน้อยๆนะ
หมู่ข่อยจะก้อยบักนาวเด้อพี่น้องหมู่ข่อยจะบ่ใส่เพียเพียก็บ่ใส่เนาะ
เปียใส่หนึ่งตัว
ถ้าใจมันสิแซ่บบ่
บ่
เออหาว่า
กระป๋องน้อยๆดอก
สร้างว่าแท้ใส่หลายบ่
พวงหนึ่งล่ะอันนึงเขาสิไปใส่ย่ำขัวเอาไว้หั่นเด้อเดือดก็อย่าเอาทิ่ม
เลือดจะใส่บ่แม่
บัว
บ่เฮาไปใส่ย่ำขัวแหมเฮ้ย
โอ้
จะตักของเจ้าออกซะก่อน
เขาซื้อโรตี
ฮะ
ซื้อโรตี
ไปเอาอยู่กับฟูงนอกหั่น
ใส่บักนาวบ่ใส่
ตักน้ำมากินในเถาตักน้ำ
อยู่กับฟูงนอกเด้อ
บักนาวอยู่บ่
นี่ดิรถเฮา
เออ
เออ
พอได้แล้ว
ใส่บักนาวบ่
ของซื้อรถกัน
ใส่บักนาวบ่
กูก็ตอดงับงับอยู่
<laughs> บักนาวเด้อพี่น้อง
เอา
ถ้าน้ำเย็นเลย เจ้ากินน้ำเย็นไหมน้ำ
เอาอีกบ่
เออน้ำเย็นน้ำเย็นตักแล้วน้ำแข็งมาในเถา
เอาอีกบ่หัว เอาอีกบ่
มันหลายอยู่แยกเคียงซะ
บักนาวก็เป็นน้ำที่ดี
โอ้ยฝนตกมันมาถึงอันนั่นกูแห้งโอ้ยถึงนั่นกูแห้งแล้วถึงสาดกูจะไปกู้สาดก่อน
นั่นแล่นแม่บานเลย
ไปแม่อีป้าเจ้าอย่าแลนเด้หล่มอย่าลุกเด้
แล่นแม่บานเลย เอาเกียร์ใส่ก้อนหญิงเกลือ
ใส่ตะบวงตะปี้เด้เฮ้ยถ้าพี่ตะบวงก็บ่มาได้ให้ข่อยเด้น่ะ
เอาอันมึงมีถุงบอลน่ะเอาถุงใส่แล้วก็หยุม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 เอ
เดี๋ยว
อนั่นแหละเอาเทไข่ห่อ
ใส่มือก็ได้เนาะพี่น้องบ่ต้องซีเรียสดอกบักพริกก็ยุบใส่มือโลดก็ได้
เออ ห้อยตักได้ไหม
บ่เอาก็ได้
<laughs> มีสอนหน่อยบ่
มาเอากาแฟมาให้ข่อยแหน่
กระปุกอันเขากลัว
สอนหน่อยไหมตอนนี้
แม่เอาเพชรอยู่บ่แม่ แม่
เอาเอาแล้วแต่ไม่เจ้าแม่กินได้หมดแล้ว
อือฮึ
เออน่ะข่อยนายให้เด้
โอ้ยฝนตกก็บ่บอกเฮ้ย
ฝนตกอีป่าก็ได้ข่อยก็ว่ามันเจ้าหูเมื่อ
ตาคุกเปียกแล้วตาคุกเปียกแล้ว
หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องผงชูรส
อย่าใส่หลายๆ
บ่ใส่หลายดอกมันสิหัวโลน มักพี่ก็อีกว่าหัว
เกลือใส่ไปเกลือนั่นพอแล้วพอแล้วมันแดงเอาด้วยนั่นน่ะ
ยัง บ่
เอาเกลือใส่น้ำก้อยงัวนั่นซะ
ใส่ปลาแดกบ่
อันนี้คือเป็นตะเลงลงพุ่น อีกบ่โดนลงเลยนะ
ใส่ปลาแดกอยู่บ่เฮ้ย
บ่น่า อยู่ไปหน่อย
ใส่หลายบ่ บ่
เออ น้ำปลาเอาอัน สอนแย่งขึ้นซะก่อน
เพิ่นใส่น้ำปลาอยู่บ่ก้อยงัว
ใส่บ่
บ่นะ
บ่ใส่ก็บ่ใส่คนเลย
ผงชูรสข้าวคั่ว
กูเห็นพญานั่นใส่อยู่เด้อละเฮ้ย
เอาใส่ก็ใส่กัน นี่แหละพี่น้องก้อยงัวในชีวิตมาดามเทื่อแรกในชีวิตเด้อข่อยสิบอกสู่หมู่เจ้าฟังจังซี่แหละ แต่ว่าถามว่ากินบ่นี่ บ่แม่นเทื่อแรกเด้อ กินประจำแต่ว่าบ่ได้เคยคนเอาเองจักเทื่อนะ เฮ็ดตั้งแต่แม่ลูก ที่ลูกข่อยคนให้กิน พ่อข่อย โอ้ยข่อยนายให้เด้หั่นเอ้าอาที่นี่มาเบิ่ง ลงหมอเด้อเด้อเฮ้ยเด้อ บ่ได้ใส่เลือดเด้อพี่น้องมาดามบ่ได้ใส่เลือดเด้อนี่เด้อ มันบ่สูมือคือเจ้าวานล่ะเฮ้ยใส่แต่ถุงมือข่อยเด้
เอาไปทิ่มเท่านั้นดิเออ
นี่เอา มันบ่สูมือเด้อพี่น้อง ถ้าเจ้าคนก่อนถ้าเจ้าต้องเอามืออยู่จังซี่เด้ เห็นบ่ อาหารสิงโตพี่น้องผู้ใดบ่กินกับพานเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาด่าข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นกินก็จังเบิ่งน้ำข่อยเอา ฝนถ้าตกว่าที่นี่
มีพุ่มนี่ก็กินได้เด้อล่ะมันบ่หัวเด้
สิบ่ได้เขาไปกินในคอกงัวเฮาพุ่นบ่เนาะบัด
หมูบ่กินเด้อกินบ่ลง
<laughs> ก้อยงัวกินกับฝันอยู่คอกงัวเนาะพี่น้อง เอามาซิมกันหน้าๆบัดเฮา
เรากินบ่เป็นเด้มึงจะไปเตาซิม
มันเข้ากันแล้วเด้ บ่
จงไว้ถ้วยหนึ่ง แล้วน้องเขาจะไปขวดกับอีแม่ ซิมเลยเจ้านั่นผู้กินซิมโลดเขาก็ซิมบ่ได้แล้วสิด่า ถ้ากูซื้อเรายังอยากด่าเขาอยู่
บ่
เออแล้วบอกกูกิน
เป็นจังได๋จังว่าเอามาหันปากมาใส่ข่อยนี่เด้อข่อยสิซิมมาที่นี่
แซ่บบ่น้ำปลาเกลือ เอามันแซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บ อีหลี
<laughs> แม่นอยู่บ่
แซ่บแซ่บพอแล้วพอแล้ว
มาแม่นกับแม่นพ่อกับพ่อ
แซ่บแซ่บ
พ่อบ่นี่กดเด้
พอแล้วค่ะพอแล้วอย่าเผาอะไรแม่น่ะ
บ่เฮาสิไปเอาจานไม่เจ้าใส่ตัว
เออไปพี่น้องพี่น้องพี่น้องบัดที่นี่สิกินได้บัดนี้ แล้ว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 แซ่บเป็นตะนายเลยพี่น้องเจ้าไปขัวเอาแม่นหยังดอกขอบคุณค่ะ